ไม่มีป้ายเลยนะ
ไป
ไปคันไหนดีครับ เอ้ยสนใจไปคันไหนดีไม่มีรถไม่มีอะไรไปได้เลยแท็กซี่แท็กซี่
เฮ้ย เจ้า
เฮ้ย
ลงมาขับแท็กซี่ยังไงเนี่ย
แต่นี้มันก็ไม่มีตังค์เหมือนกันพระเจ้า
งานอดิเรก
เออ
งานอดิเรกเหรอเจ้า
ขึ้นมา
ไปไหนหรือเปล่า
ฮะ
คันไหนดีขึ้นคันไหน
ไปไหนหรือเปล่า
โอ้โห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 
คันนู้นเถื่อนนะคันนู้นเถื่อนนะ
โอ้คันไหนดีวะเนี่ย
ลองเลือกดู
พระเจ้า
อยู่กับพระเจ้าพระเจ้าคุ้มครองนะบอกก่อน
ถูก
โอ้โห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 
ตาย
ทำมันเดิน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 อยู่ทำมันเดินอยู่มันวิ่ง
มันมันรู้ รู้
เฮ้ยนายไปไหน
ไม่มันรู้ไอ้เหี้ย
นายไปไหน
โอ้ย
โอ้นายก็เสียหายเลย นายจนเอวเราแตกเลยเมื่อกี้
มันออกมาแล้วอุ้ยมีคนมอง
ไม่ใช่มันเร็วนี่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 
อีกสิบ
โอเคพวกโชคดีพวกโชคดี
นี่แผนเราแม่งต้มตุ๋นสิบแปดมงกุฎ
ได้ไปนะเฉยๆนะ
Oh shit.
มีรถหรือเปล่าเนี่ย
เอาพวก
เอาพวก
ไปเห็นรถทำไมพวกเมื่อกี้
ฉันมาปุ๊บมันก็มีนายยืนอยู่นะ
ใช่
มันไม่ใช่ฉันหรอกพวก
ใช่นายยืนอยู่
น่าจะไปกับฉันหรือเปล่าฉันคิดถูก
เนี่ยใกล้ๆนี่เองเนี่ย
โอ้ยฉันก็ต้องไปแล้วพวก
ๆโอเคขึ้นมาเลยพวกฉันคิดยี่สิบดอลพอพวกตรงนี้ชิว
เดี๋ยวพวก
ๆเสียเวลาเนี่ยนายปวดคงปวดขาอะไรอีกเดี๋ยวมันเป็นปัญหาไอ้พวกยี่สิบดอลนายเสียเสียเถอะ โอเค ฉันกระเป๋าหนึ่งสองหนึ่งอะพวกยี่สิบดอล
เอาไปไหนครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวโอเคขอบคุณมากพวก มาได้เชิญใหม่
ครับผม
สิบเอ็ดมงกุฎจัด